อันต่อไปครับ21วันที่1ครับ
สามารถดีเซล
คุณกำพลหรือเปล่าวันนี้ อำพลลำพูน
ต่อไปครับต่อไป
เวลาพร้อมครับ
เรียนที่5 เวลาครับเราไปสำหรับปีแรกของกระแสครับต่อไปครับเวลา 18 เมตร โอ้โห เขารวมกันสองชื่ออ่ำอมรินทร์กับอ่ำหนุ่ยอำพลรวมกัน
โอ้จะบ้า
รวมมาได้ยังไง
พี่เสกมาไม่รู้วันนี้พี่เสกเอาอยู่
อยู่
เอาอยู่
โอ้ยสะบัดแบบ90 องศาสะบัดทีเดียวแล้วกลับลำล้อมาจากทันทีเลยน่ากลัวทีเดียวเชียวว่าจะกล้าเก๋า ยิงลงไปแล้วเดี๋ยวจะเอารถที่มาหน้าไปวิ่งแดงแน่นอน โดยแผ่นนะฮะถ้าเกิดว่าควันท่อเสียเรา
นาที 08.19 ครับ